วันนี้เนี่ยวันที่เราถ่ายกันอยู่ที่เจมกำลังพาทุกคนไปเนี่ยเจมขับรถไอออนซึ่งก็คือเป็นรถไฟฟ้ายี่ห้อหนึ่งใช่ไหมครับซึ่งต้องบอกเลยว่าอันนี้คือครั้งแรกที่เจมได้มีโอกาสขับรถไฟฟ้าเนาะ โอ้นั่นไปโดนที่ปั่นน้ำฝน
ยังไม่ชิน
เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเปิดไฟเลี้ยวนะฮะ แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวเรากำลังจะหลงแล้วฮะจาก10 นาทีจะกลายเป็นครึ่งชั่วโมงอย่าขำครับทีมงานห้ามขำเพราะเจมซีเรียสห้ามขำครับห้ามขำ วันนี้ทุกคนไม่ต้องตกใจนะฮะดูถูกแล้ว City Defined ช่องเดิมนะครับผม สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ City Defined จะพาทุกคนมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่สีเขียวที่เป็นเหมือนกับปอดและก็ลมหายใจของเมืองกันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเจมจะพาทุกคนไปที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งใจกลางกรุงในเขตคลองเตยแน่นอนครับจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นอกจากสวนป่าเบญจกิติตามเจมมาเลยครับทุกคน โอ้นั่นไปโดนที่ปั่นน้ำฝน
ยังไม่ชิน
เป็นคอนเทนต์ ขอเพื่อปลอดภัย
นี่นะครับทุกคนอย่างที่ทุกคนรู้ว่าณวันนี้เนี่ยวันที่เราถ่ายกันอยู่ที่เจมกำลังพาทุกคนไปเนี่ยเจมขับรถไอออนซึ่งก็คือเป็นรถไฟฟ้ายี่ห้อหนึ่งใช่ไหมครับซึ่งต้องบอกเลยว่าอันนี้คือครั้งแรกที่เจมได้มีโอกาสขับรถไฟฟ้าเนาะ ก็อันดับแรกพอได้ขับจริงๆเราก็รู้สึกว่ารถมันเงียบมากแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเราสามารถ control ผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลยทั้งขับรถไฟฟ้าที่ไม่สร้างมลพิษให้กับอากาศแล้วก็จุดหมายปลายทาง destination ของเราเนี่ยก็ยังเป็นสวนสาธารณะใจกลางเมืองที่เปรียบเสมือนปอดของคนกรุงเทพนะฮะก็ยิ่งรู้สึกดีฮะทำให้เจมรู้สึกว่าเจมเป็นคนดีที่ คิดถึงสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมของเรานะฮะเจมรู้สึกเป็นคนดีที่ไม่เอาดีกว่าเรียกว่าเกิดใหม่ไม่เคยทำบาปก็คือเหมือนตอนนี้ทั้งชีวิตคือเป็นผ้าขาวๆเด็กแรกเกิดครับผม baby วันนี้ได้ baby เจมนะฮะโอ้โหนี่ถ้าไม่ติดว่าเสื้อผ้าเป็นของใช้แล้วนี่นะ เจมทั้งตัวแล้วตอนนี้ คนดีสุดๆทุกคนครับที่จริงเนี่ยเจมต้องบอกก่อนว่าตัวเจมเองเนี่ยเคยมีโอกาสได้ไปที่สวนเบญเนี่ยประมาณน่าจะเกือบ10 รอบแล้วก็คือมีทั้งแบบไปตอนเช้าแบบตอนนั้นแบบสมัยที่แบบว่าเขาเรียกอะไรนะมี passion ในการออกกำลังกายเราก็ตื่นไปออกกำลังกายตอนเช้าเจมเคยไปวิ่งแล้วเจอพี่ณเดชน์ด้วยนะอันนี้เรื่องจริงหล่อมากฮะแล้วก็อีกแบบหนึ่งคือไปช่วงเย็นๆไปถ่ายรูปมันก็จะให้คนละ feel เลยช่วงเช้าก็จะแบบมีคนมาวิ่งแบบว่าพวกคุณป้าคุณยายคุณลุงมีทุกเพศทุกวัยเลยพอตอนเย็นตกกลางคืนก็จะเป็นแบบว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนแต่งตัวสวยๆมาแล้วเพื่อมาถ่ายรูปกับไฟอะไรแบบนี้ครับ โอเคตอนนี้ทุกคนครับจากใน map เนี่ยบอกว่าอีกประมาณ10 นาทีเราจะเดินทางไปถึงกันเพราะฉะนั้นนั่งมาสักพักหนึ่งแล้วเจมก็อยากจะสอบถามผู้โดยสารของเรานะฮะที่เรียกใช้บริการเจมวันนี้พี่เป๊กครับตากล้องของเรานั่งสบายไหมฮะ
สบายมากเลย
สบายมากเลยใช่ไหมข้างหลังล่ะครับพี่จ๋าพี่กระป๋อสบายไหมครับ สบายใช่ไหม คือวันนี้เนี่ยเจมขับนอกจากคอนเซปต์รายการเราเนี่ยคือการรักโลกใช่ไหม sustainable ต่างๆ แต่ว่าวันนี้การขับรถของเจมเนี่ยคอนเซปต์คือรถไฟเหาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้โดยสารจะรู้สึกวิงเวียนศีรษะบ้างบางช่วง เพราะเราขับแบบเบรกเบรกเบรกอะไรเงี้ยจะต้องการทดสอบสมรรถภาพรถว่าแบบเบรกหนึบไหมอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าพี่ๆทีมงานหน้าเขียวๆม่วงๆอะไรแบบเนี้ยฮะ ก็คือไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเปิดไฟเลี้ยวนะฮะ แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวเรากำลังจะหลงแล้วฮะจาก10 นาทีจะกลายเป็นครึ่งชั่วโมง ชิดซ้ายเลยใช่ไหมฮะพี่เป๊ก
ใช่ครับ
ซ้ายสุดเลยนะฮะ โอเคฮะ นี่ฮะรายการเราไม่เครียดทุกคน คือที่ผ่านมาพอมีแขกปุ๊บเราก็ต้องแบบทางการนิดนึง พอไม่มีแขกเราก็จะกลายเป็นเหมือนรายการตลก วันนี้ทุกคนไม่ต้องตกใจนะฮะ ดูถูกแล้ว City Defined ช่องเดิมนะครับผม นี่นะทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ใกล้ถึงแล้วเนาะอีกแค่2 โล ก็คือขับมาประมาณ 20 กว่านาทีแบบรถติดๆตอนกลางวันใช่ไหมครับ ก็ก่อนมาเนี่ยแบตเริ่มที่ 48%ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วอีก 1.9 กิโล แบตลดไปแค่ 3%เองทุกคน ก็คือเรียกได้ว่าประหยัดพลังงานมากๆนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าแบบเอ้ยเราจะขับไปไม่ถึงจุดหมายหรือเปล่า ก่อนหน้านี้นะครับ ที่จริงก่อนที่เราจะสตาร์ทออกมากันเนี่ย เจมแอบเปิดรถทิ้งไว้ด้วย เพราะว่าเราต้องศึกษารถก่อนเนาะ ทั้งวิธีการเปลี่ยนเกียร์นู่นนี่นั่นระบบต่างๆของรถก็กินเวลาไปประมาณเกือบ 15 นาทีเลย แบบเปิดแอร์ทิ้งไว้ เปิดเพลงอะไรบนรถก็พอได้ลองขับแล้วก็สบายใจเลยครับเนี่ย มาถึงแล้วแบตลดไปแค่ 3-4%เอง เจ๋งครับ ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน เป็นไงครับผู้โดยสารทุกคนปลอดภัยไหมครับ เงียบนะฮะ ก็คือสิ้นลมหายใจไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย วันนี้การขับรถของเจมเนี่ยคอนเซปต์คือรถไฟเหาะ ทุกคนครับก่อนที่เราจะเข้าไปในสวนกันนะครับ เจมขอพูดถึงความประทับใจที่มีต่อเจ้า AION Y Plus ตัวนี้กันครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับทุกคน ตัวนี้ครับผมเราสามารถบังคับทุกอย่างได้ผ่านหน้าจอนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มหรือว่าลดอุณหภูมิแอร์ การบังคับเปิดตัวซันรูฟเองนะครับ ตอนนี้ซันรูฟมันเปิดอยู่ใช่ไหมสมมติเจมอยากจะปิดใช่ปะเจมก็แค่กดปุ่มนี้ ปุ๊บ นี่ครับ ปิดเรียบร้อย คือเรียกได้ว่าทุกฟังก์ชันครบจบในที่เดียวภายในหน้าจอสุดใหญ่นี่เลยครับผม อีกอย่างที่ประทับใจมากๆเลยนะครับ ก็คือที่เจมถามพี่ๆทีมงานทุกคนที่นั่งมาด้วยกันใช่ไหมว่าแบบมันกว้างขวางไหมนั่งสบายหรือเปล่า อย่างเจมในฐานะคนขับตรงนี้สเปซเยอะมากๆ พอถามพี่ๆทุกคนพี่ๆทุกคนก็บอกว่าที่กว้างมากจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีที่หรือว่าจะอึดอัดตอนนั่งเลยครับ สบายสุดๆไปเลย อีกเรื่องครับทุกคนเกือบลืมไปเลย ที่ชอบมากๆเนี่ยก็คือตัวกล้องของรถนะครับที่มันสามารถเป็นแบบ 360 องศาได้เลยเดี๋ยวจะเปิดโชว์ทุกคนให้ดู นี่เราทำงี้ได้ด้วยทุกคนเลื่อนเห็นปะ นี่ กล้อง 360 องศาเป็นยังไง คือมันช่วยให้เวลาเราขับรถเนี่ยเราสามารถขับได้ง่ายขึ้น สมมติเจมจะถอยรถ จะเดินหน้าถอยหลังหรือตอนจอดรถเนี่ยครับ มันทำให้เราแบบสามารถขับได้ง่ายขึ้นมากๆเลยครับ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสวนเบญจกิติจะเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงคอนเซ็ปต์เป็นยังไงแล้วก็สวยงามแค่ไหนตามเจมมาเลยครับ ทุกคนครับทุกคนรู้ไหมครับว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยได้มีการกำหนดให้เมืองมีพื้นที่สีเขียวอย่างน้อย9ตารางเมตรต่อคนครับผมรวมไปถึงสามารถเข้าถึงได้ด้วยการเดินในระยะ800เมตรแล้วก็ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ15นาทีครับซึ่งกรุงเทพมหานครของเราเองเนี่ยก็มีพื้นที่สีเขียวในรูปแบบของสวนสาธารณะหรือว่าสวนหย่อมเนี่ย 7.62 ตารางเมตรต่อคนครับโดยกรุงเทพมหานครนะครับได้มีการตั้งเป้าเอาไว้ว่าภายในปี 2030 จะทำให้ได้ถึง 9 ตารางเมตรต่อคนครับ ซึ่งปัญหาของเมืองใหญ่ๆทั่วโลกที่จะต้องเผชิญนะครับก็จะมีพวกฝุ่น PM 2.5 น้ำรอระบายความร้อนรวมไปถึงปัญหาสุขภาพของคนเมืองด้วยครับ ซึ่งเจ้าพื้นที่สีเขียวที่เราสามารถเข้าถึงได้ตรงนี้นะครับก็จะมีความสำคัญเป็นอย่างมากเพราะมันสามารถช่วยลดปัญหาของเมืองเหล่านี้ได้นั่นเองครับ ทุกคนครับพอเราลองเดินมาสักพักเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นใช่ไหมครับว่าความ slope ของเจ้าตัวสกายวอล์กเนี่ยเป็นความ slope ในระดับที่เราสามารถเดินได้ไม่เหนื่อยครับและที่สำคัญเนี่ยถ้าเรามีญาติผู้ใหญ่หรือว่าผู้ปกครองที่เขาต้องใช้วีลแชร์ในการเดินทางเนี่ยเราก็สามารถพาพวกเขาทุกคนเนี่ยมารับชมวิวที่สวยงามอย่างนี้ได้ครับ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้นะครับกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยจะมีสวนที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีความหลากหลายมีกิจกรรมมากมายแต่ว่าประชาชนเนี่ยยังไม่สามารถเข้าถึงตรงนี้ได้ครับเป็นผลเนื่องมาจากระยะทางที่ค่อนข้างไกลแล้วก็การจราจรที่ติดขัดดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเข้าถึงพื้นที่สีเขียวที่ใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ15นาทีหรือว่ามีระยะทางประมาณ800เมตรจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับแล้วตัวกทมเองเนี่ยก็กำลังผลักดันเรื่องนี้เช่นกันครับ แนวคิดสวน 15 นาที คือพื้นที่สาธารณะสีเขียวสำหรับทำกิจกรรมที่กระจายตัวครอบคลุมทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยใช้พื้นที่ขนาดเล็กนะครับมีการเปิดให้ประชาชนร่วมเสนอพื้นที่ด้วยนะครับซึ่งจะมีผ่านมาตรการการลดหย่อนภาษีจากการสร้างสาธารณประโยชน์จูงใจสำหรับเอกชนครับ และในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับก็มีการสร้างสวนดังกล่าวไปแล้ว107แห่งครับผมซึ่งเป็นเนื้อที่มากกว่า659ไร่เลยครับ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับ คือที่จริงตอนแรกอะถ้าใคร search รูปสวนเบญจกิติเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่ามันจะมีโซนที่มันมีดินกลมๆกลมๆเยอะๆใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้พอเรามองไปอะมันเริ่มไม่ค่อยเห็นแล้วก็คือต้นไม้น้องๆเริ่มโตแล้วครับก็คือตัวเนี้ยเขาอะจงใจขุดดินขึ้นมาเพราะเขาบอกว่าน้องโตไประยะหนึ่งปุ๊บพอรากเขาไปเจอกับน้ำรากก็จะเน่าต้นไม้ก็จะล้มใช่ไหมครับทีนี้วิธีแก้ปัญหาเขาก็คือขนไม่ใช่ขนสิถมขุดดินแล้วก็มาถมให้เป็นรูปแบบวงกลมแบบนี้แล้วก็ค่อยปลูกต้นไม้อีกทีหนึ่งต้นไม้ก็จะมีพื้นที่ในการให้รากมันเจริญเติบโตแล้วก็ชอนชัยไปครับผม นี่อย่างเท่ไป สวนเบญจกิตินะครับถูกแบ่งออกด้วยกันเป็น2ส่วนครับนั่นก็คือสวนน้ำที่เปิดใช้งานตั้งแต่ปี 2535 แล้วก็ในส่วนของสวนป่าที่เพิ่งเปิดให้พวกเราใช้งานกันในปี 2565 ครับในส่วนของสวนป่าเบญจกิตินะครับเป็นหนึ่งในแนวคิดภายใต้สวนป่าแต่ว่าเป็นสวนป่าที่คนสร้างขึ้นครับทำให้มีความหลากหลายทั้งพืชพันธุ์มีพื้นที่น้ำแต่ว่ายังตอบโจทย์คนเมืองครับพื้นที่สาธารณะตรงนี้เนี่ยถูกออกแบบมาให้คนเมืองใช้งานและก็ได้ทำกิจกรรมนั่นเองครับ ถ้าพูดถึงแนวคิดเรื่องพื้นที่สาธารณะรูปแบบสวนป่าที่เป็นทั้งป่าและก็มีพื้นที่ชุ่มน้ำด้วยหลายๆประเทศก็มีพื้นที่สีเขียวรูปแบบนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างเช่นลอนดอนเวทแลนด์เซ็นเตอร์ที่ประเทศอังกฤษฮ่องกงเวทแลนด์พาร์คที่ประเทศฮ่องกงหรืออย่างในประเทศจีนก็มีเยอะเลยครับตอนนี้ซึ่งบางที่เนี่ยก็เริ่มต้นมาจากการแก้ไขเรื่องน้ำเน่าเสียซึ่งคอนเซปต์ของสวนเหล่านี้เนี่ยนะครับก็คือเขาต้องการที่จะดึงความเป็นป่ากลับเข้ามาในเมืองครับทำให้สวนสาธารณะเหล่านี้เนี่ยมีความหลากหลายทางชีวภาพแล้วก็ระบบนิเวศครับ ที่จริงอ่ะแบบพอเริ่มปลูกไปสักพักใช่ไหมฮะต้นไม้อะไรเงี้ยมันเริ่มโตขึ้นใช่ไหมตอนนี้นะปัจจุบันอ่ะเขาบอกว่าเริ่มมีนกสายพันธุ์แปลกๆสายพันธุ์หาดูยากมาอยู่ในสวนเบญจกิติของเราเนี่ยแหละ ลองสังเกตดูนะฮะ ใครมองเห็นแล้วก็แคปหน้าจอแล้วก็วงแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับนี่นะทุกคนข้างหลังมีนกสีดำๆอยู่คือเจมก็ไม่มีความรู้เรื่องนก แต่ถ้าเจมเดาเจมคิดว่าน่าจะเป็นมังกรฟ้าเพราะปีนี้ปีมังกรฝากผู้เชี่ยวชาญ แคปแล้วก็วงแล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะฮะ อ้าวบินไปไหนแล้วอ๋ออยู่นู่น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 นกสีดำๆตัวนั้นคือพันธุ์อะไรอย่าลืมบอกกันนะฮะ แต่เจมว่ามันเป็นมังกรแหละ พี่เป๊กรู้ไหมคือดอกอะไร มันเป็นม่วงๆขาวๆอ่ะ ดอกผักบุ้งจริงเหรอถูกแล้วเหรอพี่จ๋ามันคือโอเคก็คือดอกผักบุ้งอย่างดอกที่ทุกคนเห็นนี่นะฮะคือดอกผักบุ้งอันนี้เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย Morning Glory so this one is morning glory flowers นะฮะต่อฮะคือจะมองเข้าไปเนี่ยในบ่อเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากๆมีสัตว์น้ำอาศัยอยู่ถ้าพี่เป๊กลองแพนกล้องไปที่น้ำเนี่ยแล้วลองสังเกตดีๆอาจจะเห็นปลาฉลาม อันนี้พูดจริง อย่าขำครับทีมงานห้ามขำเพราะเจมส์ซีเรียสห้ามขำครับห้ามขำ วันนี้ทุกคนไม่ต้องตกใจนะฮะดูถูกแล้ว City Defined ช่องเดิมนะครับผม ก่อนมาถ่ายเทปนี้เจ๊ก็ไปแอบศึกษาข้อมูลมาเนาะเขาบอกว่าแรงบันดาลใจก็มาจากคล้ายๆศาลาทรงไทยอะไรของเราเนี่ยแหละแต่ว่าเขาออกแบบให้สามารถใช้งานได้ทั้งชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างเพื่อเป็นการเพิ่มให้มี user ในการใช้งานตรง space ตรงนี้มากขึ้นครับเช่นสมมติว่าบางคนอยากจะถ่ายรูปสวยๆเนาะก็ขึ้นไปข้างบนบางคนอยากนั่งพักก็เลือกที่จะนั่งอยู่ข้างล่างได้เพราะบางทีเนี่ยพอตัว pavilion มันเล็กอ่ะคนก็จะรู้สึกแบบอึดอัดถ้าสมมติว่ามีคนเข้าไปที่เราไม่รู้จักเขาก็เลยออกแบบมาให้แบบ จุดเนี้ยสามารถใช้ได้หลายคนในพื้นที่เดียวครับ ไปดูกันไปดูกัน ถนนที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยนะครับก็คือถนนสำหรับการไว้ใช้เดินใช้วิ่งใช้ออกกำลังกายครับผมนี่นะครับสังเกตสัญลักษณ์ตรงนี้เลยเป็นรูปคนทำท่าแบบนี้ อย่างนี้แปลว่าเอาไว้เดินหรือเอาไว้วิ่งนะฮะ นอกจากนี้นะครับทุกคนเจ้าลู่วิ่งที่เราวิ่งกันเนี่ยหรือว่าใช้เดินเนี่ยถูกออกแบบมาให้เราวิ่งผ่านเดินผ่านใต้ต้นไม้ใหญ่ครับผมเพื่อเป็นการให้ร่มเงากับเราทุกคนเห็นต้นไม้ข้างหลังเจมไหมครับต้นใหญ่ๆนี่เลยนี่ก็คือน้องต้นนี้เนี่ยนะครับไม่รู้เป็นน้องหรือเป็นคุณปู่แล้วก็ไม่รู้ก็จะเป็นต้นไม้เก่าที่อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนั่นเองครับ ทุกคนครับที่นี่มีบริการให้เราใช้เรือเป็ดด้วยนะทุกคนแล้วก็ยังมีเหมือนแบบเป็นพายเรือแคนูด้วยถ้าใครสนใจก็อย่าลืมมาเล่นนะครับนอกจากนี้นะครับกีฬาที่มีให้บริการในปัจจุบันเนี่ยยังมีแบดมินตันปิงปองบาสเกตบอลฟุตซอลพิกเกิลบอลและก็เทคบอลด้วยครับสำหรับใครที่สนใจใช้บริการนะครับสามารถจองล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์กีฬากรุงเทพ .com หรือว่าจะ walk in ก็ได้ครับ ทุกคนจะว่าแบบพอได้ลองมาเดินแล้วอะตอนนี้มันเย็นแล้วใช่ไหมไม่มีแดดแล้วครับจะว่ามันเป็นสถานที่ที่เหมาะกับการมาปิกนิกหรือว่าแบบนั่งสงบใจของเราในยามเย็นมากๆครับก็ใครมีโอกาสก็ลองมานะครับเป็นสถานที่ที่ดีแห่งหนึ่งของกรุงเทพเลย เห็นไหมครับว่าไม่ว่ามนุษย์จะพัฒนาเมืองให้ smart สักแค่ไหนมีเทคโนโลยีล้ำๆไปไกลเพียงใดสุดท้ายเราก็เชื่อครับว่าทุกคนต่างใฝ่ฝันถึงการกลับมาหาสิ่งที่เรียบง่ายที่สุดคือการหายใจเข้าออกได้อย่างเต็มปอดด้วยอากาศบริสุทธิ์บนพื้นที่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้นะครับ สวนป่าเบญจกิติคือพื้นที่สีเขียวที่ถูกสร้างขึ้นภายใต้แนวคิดสวนที่เป็นประโยชน์ประหยัดแล้วก็เรียบง่ายซึ่ง City Defined เองก็ฝันอยากให้ความสมดุลระหว่างความเป็น Smart City และพื้นที่สีเขียวของกทม.ถูกพัฒนาไปในทิศทางที่เหมาะสมแล้วก็ตรงกับวิถีชีวิตของผู้คนอย่างแท้จริงครับ